สวัสดีครับ ทุกท่านมาว่ากันหลังเกมบาเยิร์นมิวนิกเสมอกับเรอัลมาดริด 2-2 ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่อลิอันซ์อารีนาของเสือใต้ 4 ลูกที่ได้ชมนี่ใครได้ดูก็ต้องบอกว่าสนุกตื่นเต้น ทั้งสองฝั่ง ก็คาดการไม่ออกว่าจบ 90 นาทีแล้วใครจะชนะ เพราะมันก็มีโอกาสทั้งคู่ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านที่กุมความได้เปรียบจากเสียงเชียร์และเล่นในบ้าน แล้วก็ทีมเยือนผู้มากประสบการณ์อย่างราชันชุดขาวนะครับโค้ชทั้งสองฝั่งคาร์โล อันเชลติปะทะโทมัสทูเคิลที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นักเตะทั้งสองฝั่ง ทีมเยือนทั้งโทนี่โครสอดีตนักเตะเสือใต้ โครสที่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์นมาก่อน ก่อนที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับ จูดเบลลิงแฮม แน่นอนวินิซิอุสจูเนียร์ โรดิโก้หน้าที่จี๊ดจ๊าดความเร็วสูง คล่องตัว ในการต่อสู้กับกองหลัง ส่วนฝั่งบาเยิร์น มานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตู ยิ่งกว่าเก๋าอีกครับคนนี้ใช่ไหม แล้วก็แฮร์รี่เคน พอไปเล่นกับบาเยิร์นนี่ก็ ผลงานส่วนตัวนี่ดีมากๆในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ก่อนลงสนาม 10 นัดยิงไป 7 ลูกสุดยอดมากๆแฮร์รี่เคนเองโทมัสมุลเลอร์ประสบการณ์สูงในทีม รวมทั้ง มูเซียล่าดาวรุ่งของบาเยิร์นลองมาดูผังการจัดตัวสักนิดหนึ่งของทั้งสองฝั่งนะครับ บาเยิร์นก็ไม่มี มาไทเดลิกนะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เพราะนั้น ก็เลือกใช้คิมมินแจ คู่กับเอริกไดเออร์นะครับโจชัวคิมมิชนี่เล่นแบ็คขวามานานแล้วนะครับ มาซาลอุยซึ่งจริงๆก็ เป็นคนที่เล่นแบ็คขวาแต่ต้องถูกโยกมาเล่นแบ็คซ้ายเพราะช่วง ที่ผ่านมาเป็นปัญหาราฟาเอลเกเรโรเองก็เล่นหรืออัลฟอนโซเดวิส ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ กลางก็จึงเป็นโกเลสกากับ คอลาดไลเมอร์ ส่วนตัวรุกครับมูเซียล่าโทมัสมูเลอร์นี่ทำ หน้าที่เหมือนเบอร์ 10 แล้วก็เลรอยซาเน่ แล้วก็แฮร์รี่เคน ศูนย์หน้าตัวเป้าก็ 4-2-3-1 ส่วนราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นมือ 3 อยู่นะครับลูนินก็เล่นยาวไป แล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นลูดิเกอร์กับนาโช แบ็กขวาเป็นลูคัสบาสเกตครับเที่ยวนี้แบ็กซ้ายเป็นเมนดี้ ส่วนมิดฟิลด์3คนครับบาเวเด้ โทนี่โครสชาวเมนี่ จูดเบลลิงแฮมหน้าคู่ก็เป็นโรดิโกวินิซุสจูเนียร์ ซึ่งทางด้าน อันเชลติก็จะเล่น 4-4-2 Diamond อย่างที่เห็นอย่างที่ผังเราได้นำเสนอไป เป็น press kit จากยูฟ่า ก็ส่งให้สื่อทั่วโลกทางเว็บไซต์ของเขานั่นแหละใครได้ชม ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้กันของ 2 ทีมคุณภาพ และนี่เป็นการเจอกันครั้งที่ 8 ในรอบรองชนะเลิศ สถิติเสือใต้ดีกว่านะ 7 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเสือใต้ ผ่านเรอัลมาดริดเข้ารอบไปรอบชิงไป 4 ครั้ง เรอัลมาดริดเนี่ย3ใน 7 ครั้งที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 ก็เดี๋ยวรอดูนัด2ว่ายังไง แต่ว่า 2 ครั้งล่าสุดที่เจอกันนี่เป็นเรอัลมาดริดนะ ผ่านบาเยิร์นเข้าไปชิง ก็ดูว่านัดที่ 2 จะออกมาหน้าไหน แต่เกมนัดนี้ ต่อสู้กันด้วยแผนการเล่นแล้วก็ ความผิดพลาดส่วนบุคคล คือจริงๆเกมฟุตบอลระดับคุณภาพอย่างบาเยิร์นแล้วก็เรอัลมาดริดมันก็ใกล้เคียงกัน บางทีการรับส่งบอลถ้าไม่ละเอียดงานหยาบ ก็มีโอกาสโดนลงโทษได้ นั่นก็เป็นเกมที่ทั้งคู่ ต้องเล่นด้วยความเนียบที่สุดนะแต่ว่ามันก็ ถือว่า มีความต่างไม่มาก ถ้าฝั่งหนึ่งได้บอลก็เสียบอลได้เหมือนกัน นะแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ ระดับวินิซิอุส โรดิโกหรือว่ามูเซียล่ารวมทั้งเลรอยซาเน่ ก็สร้างปัญหาได้ พอตัว โดยเฉพาะยิ่งประตูแรกที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ มันเป็นจังหวะ เซตเกมของเรอัลมาดริดทางด้านขวา กลางสนามด้านขวาแล้ว โทนี่โครสขยับไปรับบอล พอโทนี่โครสหันหน้า เข้าหา <laughs> บรรดาลายทั้งหมดของ บาเยิร์น วินิซิอุสดึงคิมมินแจ คือคิมมินแจเนี่ยตามวินิซิอุสมา แต่วินิซิอุสไม่ได้รับบอลนะ เป็นการตามมาเพื่อจะแย่งนะชิงจังหวะตัด แต่วินิซิอุสเนี่ยไม่ยอมรับคือมันล่อมาล่อซื้อคิมออกมา หลุดมาจากตำแหน่งนะอย่างแผนภาพที่ผมก็พยายามก๊อปปี้มาจาก beIN Sports โค้ชก็ว่าชี้มืออยู่แล้วเขาชี้นะ ถ้าใครดูในเกมจะเห็นว่าภาพช้าเห็นโค้ชชี้ ให้วินิซิอุสวิ่ง พอดึงคิมมาเนี่ยมันจะมีพื้นที่ว่าง แล้วเอริกไดเออร์ก็ไม่ อาจจะยังเหม่ออยู่ไม่จังหวะนั้นอ่ะมันไม่ cover พื้นที่ ก็เป็นช่องเบิ่มเลย โค้ชแทงไปโอ้โห วินิซิอุสเขากลับตัวเร็วอยู่แล้ว เรียบร้อย ก็หลุดเดี่ยวไปยิงผ่านนอยเออร์ แม่ตรงนั้นก็ต้องโทษ คือจะโทษคิมมินแจคนเดียวไม่ได้นะ คือคิมก็ตามประกบมาก็ถูกแล้ว แต่วินิซิอุสเขาไม่เล่นไง คือทางเดียวที่คิมจะไม่โดนไม่เปิดพื้นที่ space ข้างหลังเนี่ย ก็คือเขาไม่ต้องขึ้นมา คือวินิซิอุส drop ลงมาเนี่ยก็ให้กองกลาง เข้าไปก็ได้เหมือนกันทางแก้ แต่ทีนี้พอ drop มา ตอนนี้พอวินิซิอุส drop แล้วคิมตามมาเนี่ย space หรือพื้นที่ข้างหลังมันเกิดกว้างแล้วไดเออร์ไม่ cover มิดฟิลด์อ่ะข้างหน้าด่านแรกอ่ะมีคนใกล้กับ โค้ชสองคนนะแต่ไม่มีใครเข้าไปบังทางบอลหรือไปบล็อกไปเข้าไปเล่นว่าปล่อยให้โค้ชจ่ายบอลแบบ ทรูขึ้นมาง่ายๆเลย เรียบร้อย นี่ก็เป็นความ ชาญฉลาดของวินิซิอุสแล้วก็โทนี่โครสซึ่ง สุดยอดจริงๆนะลูกนี้ เรียกว่าจ่ายแบบใส่พานได้เลยแบบพานทองนะไม่ใช่พานทองแท้นะพานทอง ก็ นำ 1-0 นะเกมมันก็คือว่า จริงๆจังหวะ press ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า intensity ทั้งคู่ แต่ว่ามีคนตั้งคำถามว่าตั้งข้อสังเกตว่าทำไมโทมัสมุลเลอร์ <laughs> ยัง มันเหมือนช้านะแต่จริงๆโทมัสมุลเลอร์มันมีความจำเป็นในแง่ที่ว่า ด้วยตำแหน่งเบอร์ 10แล้วด้วยการเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ สูงมาก ใช่ไหมนี่ก็จะเล่นเป็นปีสุดท้ายแล้วไอ้ตรงนี้มันก็ทำให้ ทีมมันจะต้องนิ่งมันมีเขามีนอยเออร์แล้วก็มีโทมัสมุลเลอร์ พอเวลาเกมมันใหญ่แบบนี้นะมันก็จำเป็น อ่ะครึ่งหลังเนี่ย ครึ่งหลังมันก็เป็นจังหวะที่ บาเยิร์นก็ต้องบุกมากขึ้นนะบุกมากขึ้นเขาบอกว่าตอนพักครึ่งมี ทางด้านเลรอยซาเน่วอร์ม ไม่ได้เข้าไปประชุมทีม เนื่องจากว่า มันมีปัญหาเรื่องการ บาดเจ็บที่ เขาเรียกอะไรโคนขาหนีบอะกรวยไตอะไรแถวนั้นน่ะท้องน้อยมั้งท้องน้อย เหมือนก็ทีมข่าวเขาก็ไปเจาะมาบอกว่า ทางด้านซาเน่ก็ต้องวอร์มร่างกายตลอดเขาบอกหยุดไม่ได้ถ้าหยุดเหมือนจะมีปัญหากับตรงนั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นว่านไปนะแต่ก็ซาเน่ก็ยังได้ ลงมาสร้างปัญหาแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเลรอยซาเน่นี่แหละที่เลี้ยงตัด จากขวา เป็นการเกมบุกของบาเยิร์นเลี้ยงตัดจากกรอบเขตโทษด้านขวาเข้าไปแล้วซัดด้วยซ้ายเสียบเสาแรกสวยมากสุดยอดจริงๆนะลูกนี้ยิงคมกริบเลยฮะมันก็เหมือนผ่านมา3ด่านแล้วผู้เล่นของเรอัลมาดริดทางฝั่งซ้ายเองก็ เมนดี้แล้วก็ ตัวกองกลางเนี่ยก็มันไม่ได้ cover เหมือนก็ปล่อยให้ได้ยิงง่ายๆก็เป็น1เท่าแล้วแป๊บเดียว3นาที มูเซียล่าก็ ทำให้ลูคัสบาสเกตทำฟาวล์เลี้ยงเจาะคือก็ใช้ปีกสองข้างเนี่ยเหมือนโทมัสทูเคิลก็จะแก้เกมมากขึ้น เลี้ยงเจาะก็ได้จุดโทษเคนไม่พลาดครับโอ้โหสุดยอดมากนะในแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ยิงจุดโทษ แล้วก็เขาบอก5ลูกหลังนี่ก็ไม่พลาดเลย ก็ยิงเข้าไปเป็น 2-1 ก็ตอนนั้นสถานการณ์ของบาเยิร์นก็เริ่ม เหมือนกับคุมทุกอย่างไว้ จน กระทั่งมาเสียท่าให้กับโรดิโก้ คิมมินแจกันเนี่ยคิมมินแจต้องโทษเลย ว่าผิดนะครับในเขตโทษเนี่ยสุ่ม 4 สุ่ม 5ทำฟาวล์แบบ ไม่มั่นใจนะครับว่าจะ แหย่เท้าสกัดบอลได้กลายไปซัดเจอโรดิโก้นะครับที่หัวเข่า วินิซุสก็ยิงจุดโทษเข้าไปเป็น2เท่า จบจริงๆก่อนนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีวินิซุสหลุดเดี่ยวหรือก่อนหน้านี้ที่ บาเยิร์นนำ 2-1 ก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นโดยแฮร์รี่เคนอะไรพวกนี้ แต่ก็คือ2เท่าก็เหมาะสมนะมันก็ต้องไปตัดสินนัดที่2ซึ่งมันไม่มีกฎประตูทีมเยือนนะครับคุณผู้ชมไม่มีกฎประตูทีมเยือนแต่ ผู้สันทัดกรณีเนี่ยมองว่า นัด2เนี่ยไปเล่นที่ซานดิเอโกเบเนเบล ไม่น่ารอดราชัน <laughs> บ้านของพวกเขา Home of King of Europe บ้านของราชันยุโรป แล้วก็เรอัลมาดริดได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ จริงๆ ถ้าเป็น 2-1 ก็ยังมีลุ้นอยู่แล้วล่ะ นะคู่นี้ แต่ก็เชื่อกันว่า น่าจะ เป็นชัยชนะของเรอัลมาดริดเนี่ยโดยเฉพาะ มาร์เซลเดซายี่เขาฟันธงเลยบอกว่าถ้าบาเยิร์นไม่ชนะเกมแรกเกม 2 เสร็จแน่ นะแล้วก็เจสันแมคเกเทียเองก็ยังบอกว่าเรอัลมาดริด ทุกคนบอกว่าเซอร์ไพรส์นะถ้าบาเยิร์นบุกไปชนะอ้าว พูดอย่างว่าบาเยิร์นไม่มีของ นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่านัดที่2บาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดซึ่งเสมอกันไป 2-2 เนี่ย ใครจะเป็นทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแต่ที่แน่ตอนนี้นะครับ มีคะแนนสัมประสิทธิ์ของสมาคมฟุตบอลในยุโรป ซึ่ง ซีซั่นหน้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ชาติใหญ่ๆที่ได้โควต้า4ทีม จากอันดับในลีก 1 2 3 4 เนี่ยจะบวกเพิ่มเป็นอันดับ5เป็นไปแชมเปี้ยนส์ลีกอีก1ซึ่งโควต้านี้มีแค่2สมาคมฟุตบอลที่มี ranking ยูฟ่าอันดับ1และ2ซึ่ง ตอนนี้ชัดเลยอิตาลีกาโชแล้วก็บุนเดสลีกาเพราะพรีเมียร์ลีก ตอนนี้ไม่มีใครเหลือในสโมสรยุโรปแล้วนอกจากแอสตันวิลล่า โดนตอนเกลี้ยงแล้ว เยอรมันยังอยู่นะบาเยิร์นมีดอร์ทมุนด์มีเลเวอร์คูเซ่นใช่ไหมที่จะลุ้น นะตอนนี้ก็คือได้คะแนนมากกว่าอ่ะก็โควต้านี้ก็น่าจะตกไปอยู่กับเกาโชและบุนเดสลีกา จบคลิปแล้วอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ